นี่คือพนักงาน ทีทีบี Drive ที่รู้ใจลูกค้าไปทั่วประเทศ แค่
แค่มองตาก็รู้ใจ
รู้ใจเรื่องอะไรบ้าง ไปเบิ้งอีสานบ้านเฮาก่อนนะครับ
ทีทีบีไดรฟ์สวัสดีครับไอ้จอย
คืออันว่า
เดี๋ยวก่อนครับ
โอ้ยคันว่าฝ่าวใส่เงินสุกเสริญจ่ายค่าหมอค่ายาเฮ็ดจังไดล่ะ
เฝ้าใส่เงินฉุกเฉินแม่นบ่ครับ
อุ้ยหูได้จังไดนี่
ใส่แบบรถแลกเงินบ่ต้องโอนเล่มดีกว่าครับ มือเดียวกันได้เงินเลยได้ครับไอ้จอย
ป๊าดยางจวด
จวดจริง ทีทีบี Drive รถแลกเงินแบบไม่โอนเล่ม รับเงินไวใน1วันจวดจวดอ่ะ ลบไปแลภาคใต้บ้านเราสักฮิต
ไอเดียนี้มันฉาดร้อยร้อย
ทีทีบีได้หวัดดีครับพี่ล่วงครับ
หวัดดีครับน้องเบ้ามาตา
เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจแป๊บดิครับพี่ล่วงครับ
อยากขยายร้านแต่ไม่รู้เงินพอไหม
ขยายร้านได้บายเลยครับพี่ล่วง
โอ้รู้ได้พรื้นี่รู้ใจพันนีแล้วผีได้ไหมน้อง
ได้ครับมีโอกาสได้วงเงินสูงสุดถึง 120% ไปเลยครับพี่ล่วงครับ
ไอ้ยะรอยอย่างแรกนี่
ร้อยจริงครับ ทีทีบี Drive รถแลกเงินให้วงเงินสูงสุด 120% ไอ้ยะแล้วไปแอวเมืองเหนือสักกำเนอ
ทีทีบีได้สวัสดีเจ้า
เจ้า คือ
อีแม่เจ้า
รายจ่ายมันนักเต้ กาบัตกาเถอะรถก็ยังผ่อนอยู่แล้วจะงานจะได้ดี
รถผ่อนอยู่กับกู้ได้นะเจ้า
แต่ครับ ทีทีบี Drive รถแลกเงินรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้เนอะอ่ะแวะไปดูที่สาขากันครับ
ทีทีบีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอ๋สบายดีนะคะ
สบายดีครับ คือ
พี่เอ๋คะ
ครับ อยากจะกู้เงินเพิ่มอีก ขั้นตอนจะเยอะไหมนะ จะผ่านไหมเนี่ย
อยากกู้เงินเพิ่มแต่กลัวไม่ผ่านกลัวยุ่งยากใช่ไหมคะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ยุ่งยากค่ะพี่เอ๋เป็นลูกค้าเก่าสะดวกง่ายใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวพอค่ะ
จริงดิ
จริงครับ ทีทีบี Drive ลูกค้าเก่าเรารู้ใจใช้แค่บัตรประชาชน เพราะเราเห็นทุกความต้องการของลูกค้าทุกคนด้วยความใส่ใจที่มากกว่า
ทีทีบีไดรฟ์แค่มองตาก็รู้ใจ
สมัครออนไลน์หรือติดต่อสาขาใกล้บ้านให้ชีวิตการเงินดีทั้งวันนี้และอนาคต ทีทีบี Drive